สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อปีศาจร้ายปลุกอสูรทองคำตัวใหญ่ยักษ์ให้ทำลายล้างโลกเหล่าคนที่ถูกเลือกจึงต้องใช้พลังที่ได้รับบดขยี้อสูรยักษ์กับ Power Ranger ฮีโร่ทีมมหากาฬเรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ 65 ล้านปีก่อน ในมหายุคซีโนโซอิก อุบัติสงครามชิงขุมพลังมหาศาลบนดาวเคราะห์โลก นักรบแห่งจักรวาลเหล่าเรนเจอร์ โดนทรยศและพ่ายแพ้ มีเพียงเรดเท่านั้นที่รอดชีวิต เรดนำเหรียญของเหล่าเรนเจอร์ไปซ่อน และสั่งให้ยิงอุกกาบาตถล่มตัวเขา และริต้าที่เป็นคนทรยศ เหล่าเรนเจอร์สู้ขิตไปหมดแล้ว ส่วนริต้าเธอจมหายลงไปใต้ทะเลลึก เวลาต่อมาปัจจุบันตำแหน่งที่เรดเก็บซ่อนเหรียญแห่งเรนเจอร์ ตอนนี้กลายเป็นเหมืองขุดทองไปซะแล้ว โดยมีกลุ่มวัยรุ่นที่บังเอิญมาเที่ยวเล่นในเหมืองขุดทองแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือบิลลี่ เขาแอบมาที่นี่ แล้วกำลังจะระเบิดหินเพื่อหาทองคำ บิลลี่กดระเบิดตุ้ม เสียงระเบิดดังมาก ทุกคนจึงแห่มาหาเขา คนที่อยู่ในเหตุการณ์ณตอนนี้คือเจสัน แซค บิลลี่ ดีดี และคิมเบอรี่ใต้ชั้นหินที่บิลลี่ระเบิดเมื่อตะกี้เต็มไปด้วยแร่ลึกลับ คล้ายกับคริสตัลภายในแร่มีวัตถุบางอย่างด้วย แซกจึงขุดมันออกมา มันมีจำนวน 5 ชิ้น เจ้าสิ่งนี้ก็คือเหรียญแห่งเรนเจอร์ ที่เรดเก็บซ่อนไว้เมื่อ 65 ล้านปีก่อนนั่นเองครับ ทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น ทุกคนจะต้องรีบเผ่นออกไปจากเหมืองก่อนจะโดนจับได้ พวกบิลลี่แว้นรถหนีสุดชีวิต โดยมีรปภ.ของเหมืองไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด แว้นหนีผ่านรางรถไฟนี้ไปได้ก็จะรอด แต่รถไฟมาเร็วมาก บิลลี่หลบไม่พ้น รถของพวกเขาโดนรถไฟชนจนพลิกคว่ำแล้วกระเด็นตกหน้าผาไปแล้ว โดนชนหนักขนาดนี้เป็นคนธรรมดาคงสู้ขิตไปแล้ว แต่พวกเจสันกลับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แถมแข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า มันจะต้องเกี่ยวกับเหรียญที่พวกเขาพบในเหมืองทองแน่ๆ ทุกคนจึงกลับไปที่เหมืองทองอีกครั้ง ร่างกายของพวกเจสันในตอนนี้แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ สามารถกระโดดข้ามหน้าผาได้สบายมาก ทุกคนกระโดดตามบิลลี่ลงไปในหลืบเหวที่ลึกมากๆ ในหลืบเหวมีแอ่งน้ำและดูเหมือนใต้แอ่งน้ำจะมีถ้ำ ทุกคนจึงดำลงไปใต้น้ำและก็พบว่ามันมีถ้ำอยู่ใต้น้ำจริงๆด้วย เป็นสถานที่ที่แปลกมาก แรงโน้มถ่วงมันสลับขั้วยังก็อยู่ใน Hollow Earth โดยในขณะกำลังสำรวจอยู่นั้น พวกเจสันก็ต้องช็อก เพราะมียานอวกาศลำยักษ์จอดอยู่ในถ้ำ มาถึงขนาดนี้ไม่เข้าไปสำรวจก็คงไม่ได้ พวกเจสันเดินเข้าไปในยาน แต่พอเดินเข้ามาปุ๊บ ประตูยานก็ปิด พวกเจสันพากันเผ่นหาที่ซ่อน แต่ก็โดนบางอย่างฉุดกระชากลากออกมาจากที่ซ่อน เจ้านี่คืออัลฟาหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะ อัลฟาเรียกพวกเจสันว่าเรนเจอร์ และเขารอพวกเจสันมานานกว่า 65 ล้านปีแล้ว ทุกคนจำเรดเรนเจอร์ที่สู่ขิตเป็นคนสุดท้ายเมื่อ 65 ล้านปีก่อนได้ไหม เขาคือซอดอน อัลฟาทำการเก็บข้อมูลจากส่วนสมองของซอดอนถ่ายโอนเข้าไปในระบบยานอวกาศ นั้นจึงทำให้ซอดอนมีชีวิตอยู่ในยานอวกาศลำนี้ ซอดอนบอกว่ามีขุมพลังมหาศาลที่ชื่อว่าคริสตัลซีโอถูกฝังอยู่ในพื้นโลกไม่ไกลจากที่นี่ หน้าที่ของเหล่าเรนเจอร์คือต้องปกป้องคริสตัลซีโอไม่ให้ตกไปอยู่ในมือคนชั่ว และคนที่ต้องการชิงคริสตัลคือริต้า เธอคือคนที่โดนอุกกาบาตพุ่งชนแล้วจมลงสู่ใต้ทะเลลึก ซอดอนแสดงให้เหล่าเรนเจอร์เห็นภาพว่าจะเป็นยังไงหากริต้าได้ครอบครองคริสตัล เธอจะทำลายทุกสิ่งมีชีวิตบนดาวโลก ซอดอนสัมผัสได้ว่าริต้ายังมีชีวิต และเธอจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ครอบครองคริสตัล ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ แต่พวกเจสันก็คือผู้ถูกเลือกให้ครอบครองพลังนักรบแห่งจักรวาล และพวกเขาจะต้องใช้พลังนี้เพื่อปกป้องโลก ตั้งแต่ที่เป็นผู้ถูกเลือก พวกเจสันก็ได้รับเกราะเรนเจอร์ แต่จะดึงเกราะออกมาใช้ได้ ทุกคนจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ซอดอนจึงมอบหมายให้อัลฟาฝึกฝนเหล่าเรนเจอร์ ทุกคนจะต้องฝึกต่อสู้กับแบบจำลองกองทัพปีศาจของริต้า การที่ต้องฝึกฝนโดยไม่มีเกราะเรนเจอร์ทำให้พวกเจสันต้องรับ damage ที่รุนแรงมากๆ มันทำให้พวกเขาพัฒนาก้าวกระโดดและแข็งแกร่งเร็วขึ้น ในขณะที่เหล่าเรนเจอร์กำลังฝึกอย่างเอาเป็นเอาตายนั้น อีกด้านหนึ่ง ชาวประมงที่กำลังจับปลาก็เจอร่างของริต้า และเธอยังมีชีวิต เธอสังหารตำรวจที่มาชันสูตร และสังหารชาวประมงอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อชิงเอาทองคำ ยิ่งเธอมีทองคำเยอะ เธอก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ทางด้านทีมเรนเจอร์ แม้จะฝึกฝนอย่างหนัก แต่พวกเขาก็ยังแปลงร่างไม่ได้ อัลฟาจึงต้องหาแรงกระตุ้นให้ อัลฟาพาทุกคนมาดูซอส หุ่นรบไดโนที่ถือกำเนิดตั้งแต่ยุคซีโนโซอิก ถ้าทุกคนแปลงร่างได้ก็จะสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเหล่าไดโนได้ โดยแซกก็นึกสนุกแอบเข้าไปขับไดโนซอสที่เป็นแมมมอธมันทำให้แมมมอธคลุ้มคลั่ง มันพุ่งทะลวงออกมาจากถ้ำเจ้าแมงมอสวิ่งพล่านฟาดงวงฟาดงาไปทั่ว จนเกือบจะขวิดแม่ชีจนสู่ขิดยกคันรถ แต่แล้วแซกก็บังคับแม่มอสกลับมาที่ฐานได้ การกระทำของแซกทำให้เจสันโกรธมาก จนทั้งคู่ต่อยกันแล้ว บิลลี่ที่เห็นเพื่อนกำลังทะเลาะกันนั้น จึงรีบเข้าไปห้าม เมื่อมีจิตใจที่บริสุทธิ์และพร้อมจะปกป้องเกราะเรนเจอร์ของบิลลี่จึงปรากฏออกมาแล้ว บิลลี่แปลงร่างเป็นเรนเจอร์ได้เป็นคนแรก แต่ก็แปลงได้เพียงแป๊บเดียวเขาก็กลับคืนร่าง โดยคนอื่นๆก็ยังไม่มีใครแปลงร่างได้ ทางด้านริต้าตอนนี้เธอแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า เธอบุกเข้าไปในร้านทองและเขมือบทองคำเป็นจำนวนมาก เธอฟื้นคืนพลังเต็มที่จนสามารถสร้างกองทัพมนุษย์โคลนของเธอได้ ริต้ารู้ว่าเรนเจอร์ทีมใหม่ยังแปลงร่างไม่ได้ เธอจึงใช้ข้อได้เปรียบนี้ท้ารบกับเหล่าเรนเจอร์ พวกเรนเจอร์โดนริต้ากระทืบจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง แล้วก็โดนจับมัดไว้ ริต้ารู้ว่าบิลลี่รู้ที่ซ่อนของคริสตัลซีโอ และถ้าบิลลี่ไม่ยอมบอกแล้วก็ เธอจะจับเพื่อนๆของเขาถ่วงน้ำ บิลลี่ได้ยินดังนั้น เขาจึงยอมบอกตำแหน่งของคริสตัล มันถูกฝังอยู่ใต้ร้านโดนัทคริสปี้ครีมในเมืองนี้ โดยริต้าก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เธอไว้ชีวิตเพื่อนๆของบิลลี่ แต่เธอไม่ได้บอกว่าจะไว้ชีวิตบิลลี่ ริต้ายิง beam โจมตีใส่บิลลี่ จนเขาหล่นลงไปในน้ำ หลังจากริต้าไปแล้ว ทุกคนก็ช่วยกันดึงบิลลี่ขึ้นจากน้ำ แต่ก็สายไปแล้ว บิลลี่ได้จากไปอย่างสงบแล้ว แต่ทุกคนไม่ยอมแพ้ ซอดอนจะต้องช่วยบิลลี่ได้แน่ๆ ทุกคนจึงแบกร่างที่ไร้วิญญาณของเพื่อน ช่วยกันพาเขาไปหาซอดอน ตอนนี้ทุกคนยอมแลกชีวิต ยอมตายแทนกันได้ ถ้าทำได้ทุกคนก็พร้อมยอมตายแทนบิลลี่ จิตใจที่กล้าหาญและเสียสละนี้ทำให้ขุมพลังมหาศาลของเรนเจอร์ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยขุมพลังนี้ซอดอนสามารถชุบชีวิตได้หนึ่งครั้ง ซอดอนจะเลือกชุบชีวิตให้ตนเองก็ได้ แต่เขากลับเลือกชุบชีวิตให้บิลลี่ เพื่อที่ทีมเรนเจอร์จะได้อยู่กันครบ และไปกำจัดริต้า เมื่อจิตใจรวมเป็นหนึ่งเหนียวแน่น เหล่าเรนเจอร์จึงลองดึงพลังเกราะออกมาอีกครั้ง และในที่สุดทุกคนก็แปลงร่างได้ ทุกคนแปลงเป็น Power Ranger เจสันเป็น Red ดีดี้เป็น Yellow คิมเบอรี่เป็น Pink แซกเป็น Black และบิลลี่เป็น Blue ส่วนผมเป็นคนหล่อเท่ ทางด้านริต้า เธอมาที่เหมืองทองคำและทำการสูบเอาทองคำทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ เพื่อสร้างโกดาอสูรทองคำตัวใหญ่ยักษ์ที่แข็งแกร่งโคตรๆและด้วยพลังของโกดา ริต้าจะสามารถช่วงชิงคริสตัลซีโอได้ ทางด้านเรนเจอร์ก็บุกเข้าปะทะกับกองทัพมนุษย์โคลนของริต้า ขนาดตอนฝึกไม่มีเกราะยังสู้ได้ ตอนนี้ทีมเรนเจอร์มีเกราะแล้ว เหล่ากีกี้ของริต้าก็เป็นได้แค่กระสอบทรายให้เหล่าเรนเจอร์กระทืบ แต่พวกมันมีจำนวนมาก สู้ยังไงก็ไม่หมดแน่ แต่แล้วแซกก็ขับแมมมอธทะยานขึ้นมาบดขยี้เหล่ามนุษย์โคลนจนแหลกเป็นชิ้นๆ แต่จะมัวเสียเวลาตรงนี้ไม่ได้ เพราะริต้ากับโกดากำลังตรงไปที่ร้านคริสปี้ครีมเพื่อชิงโดนัท ไม่สิ เพื่อชิงคริสตัลเหล่าเรนเจอร์เข้าประจำการในหุ่นไดโนเสาร์และพุ่งตรงเข้าไปในเมืองเพื่อกำจัดโกดา โกด้าเหวี่ยงหมัดต่อยทุกสิ่งทุกอย่างจนพังพินาศทางด้านเหล่าเรนเจอร์ก็มาถึงแล้วและกระจายกำลังเข้าปะทะกับกองทัพของริต้าเรสทีเร็กใช้กรงเล็บตะปบบับเบิลบีและเหวี่ยงใส่กองทัพของริต้าเรสทีเร็กกัดขย้ำเปิดทางให้เทอโรแดกทิลกระหน่ำยิงถล่มจากบนฟ้าทางด้านโกดาในที่สุดมันก็หาร้านคริสปี้ครีมพบโดยเหล่าไดโนก็พุ่งกัดขย้ำคอโกดาเจ้าโกดาเหวี่ยงทีเร็กกับไซเบอร์ทูบทิ้งแล้วตบแมมมอสกับไทเซอราท็อปปลิวลอยเหมือนปุยนุ่นแต่แล้วคิมเบอรี่ก็คิดแผนได้เธอบินไปโฉบไทเซอราท็อปลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วปล่อยไทเซอราท็อปทิ้งดิ่งใส่ริต้าจนระเบิดตูมมันได้ผลริต้าบาดเจ็บสาหัสมากกองทัพเธอแหลกสลายและกำลังจะแพ้แต่เจ้าโกดาไม่ยอมแพ้ง่ายๆมันถ่ายโอนพลังทองคำเข้าไปในตัวริต้าเธอจึงกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งแบบนี้ไม่ดีแน่โกด้ากระหน่ำทุบลงไปใต้พื้นโลกมันเจอคริสตัลซีโอแล้วเหล่าเรนเจอร์พยายามขัดขวางโกด้าไม่ให้มันเข้าถึงคริสตัลแต่แม้จะงัดทุกยุทโธปกรณ์ออกมาสู้แต่ก็เอาชนะโกด้าไม่ได้พวกเรนเจอร์โดนอัดจนหมดสภาพโกด้าบดขยี้ปีกของเทอโรแดกทิลแล้วดันเหล่าเรนเจอร์ให้ตกลงไปในหลุม Power Ranger สู้จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่ยานไดโนจะพังยับและตกลงไปในหลุมแล้วโกด้าคิดว่ามันชนะแต่ผิดแล้วความร้อนจากใต้พื้นโลกทำให้เหล่าไดโนเสาร์ล้อมรวมร่างจนกลายเป็นหุ่นรบเมกาซอร์ที่ใหญ่ยักษ์พอๆกับโกด้าถึงเวลาตัดสินแพ้ชนะเหล่าเรนเจอร์เกือบทำเมกาซอร์ล้มหัวทิ่มเพราะยังบังคับได้ไม่ดีนักแต่ไม่นานนักพวกเขาก็ชินและพุ่งเข้าปะทะกับโกด้าสองขั้วมหาอำนาจรับแลกหมัดกันอย่างบ้าคลั่งเมกาซอร์ปล่อยหมัดฮุกและถีบโกด้าเมกาซอร์รอจังหวะให้โกด้าพุ่งเข้าประชิดจากนั้นก็โยกหลบแล้วจับมันซูเปล็กอัดกระแทกกับพื้นโลกจนมันหมดสภาพเมกาซอร์อาศัยจังหวะนี้เหวี่ยงดาบคู่เสียบทะลุตัวโกด้าจนมันสู้ขิดไปซะแล้ว Power Ranger บอกให้ริต้ายอมแพ้แต่เธอก็ยังดึงดันจะสู้เมกาซอร์จึงเหวี่ยงฝ่ามือตบริต้าจนเธอปลิวออกไปนอกโลกและคงขาดอากาศหายใจตุยไปแล้วและในที่สุดเหล่า Power Ranger ก็ปกป้องโลกเอาไว้ได้ก็จบกันไปแล้วครับกับ Power Ranger ฮีโร่ทีมมหากาฬเพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับและเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบังหรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย